แมวเหมียวบุญหลาย บุญหลายทองเล็ก <laughs> บุญหลายทองเล็กเดินมาเล่นกันเหรอครับ บุญหลายทองเล็ก บุญทอง บุญชิด บุญส่ง บุญอะไร บุญชอบ นี่ สมบุญ บุญสม น้อง สลิดหางม้วน น้องเงิน ทองเล็กอ่ะทองเล็กเล็กกับน้องเงิน ทองเล็ก บุญเหลือ บุญทวี บุญชิด บุญชัย บุญชอบ บุญอะไรอีก ศรีสุดา ทรัพย์ทวี มาเดินเล่นนั่งเล่นตัวนี้กันเหรอครับ โอ้ สบายใจ สบายใจ เป็นเด็กวัดโป่งชัยอยู่ตรงไหนก็ สุขใจ สถานที่กว้างขวางเดินเล่นกัน สนุกสนานสบายใจ เหมียวเหมียวทั้งหลายสุขใจ นั่งเล่นนอนเล่น ตามภาษาแมวเหมียว ชีวิตน้องเหมียวจะอยู่สุขสบายได้ก็ต้องอาศัย เอฟ ซี ที่มีเมตตา ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ ให้ความรักความเมตตาน้องเหมียว จะส่งอาหารมาให้พร้อมยารักษาโรค ปัจจัยในการดูแลเรื่องการเจ็บป่วย พร้อมทั้งเครื่องนุ่งห่มผ้าห่ม ที่นอน <laughs> ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านปรารถนา ขอจงสำเร็จ สมปรารถนาทุกท่านทุกคน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ มณีทรัพย์นี่มณีทรัพย์ มณีทรัพย์มณีโชค มณีนิน ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีอยู่กับช่อพกา ช่อพกาไปไปมากลับมาอยู่วัด อยู่วัดดีกว่าเนาะสบายใจเป็นเด็กวัดสบายใจดีครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขสุขกันทุกคนทุกท่านสาธุ